โอ้ EM ดอกเบ้อเร่อเลย
เจ้า พร้อมนะคะ
เออ <laughs> อ่ะแต่พูดอันนี้อวย
กูหน้าชาอะไรเนี่ย
อวยอวยเยอะๆ
ครับผม
พี่แจ๊คคะเขาถามก่อนเลยว่าปีนี้
อวย
ฮะ
รับพรีเซนเตอร์สองตัวแล้วเห็นบอกว่ามีต่อยอดไปอีกหลายตัวเลยทีเดียวในปีนี้
จอง มีอีก สี่ปีเออสี่ตัว
ครับ
ยังไงบ้าง
ก็งงเหมือนกันเขาอย่างว่าเราก็นึกถึงดวงโชคชะตาอะไรของเราด้วยนะ
อ่าอ่า
ค่ะ
เราเป็นคนไม่ตั้งแง่เลยว่า
อย่าง
อืม
อะไรมันเกิดขึ้นกับเราทำไมถึงไม่เป็นแบบนี้เราก็แค่ว่าก็อยู่ตามโชคชะตาไปกันนี่ก็ถือว่าเออดวงเราคงดีเนาะ
อืม
ค่ะ
ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเหมือนแบบว่าตอนโควิดอืม
แต่เห็นบอกว่ามีคนเอาของดีมาให้เห็นเมื่อกี้แอบเมาส์บอกว่ามี
ฮะ
อิมอิม
คนเอาของดีมาให้พี่แบบกับภรรยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขอได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่อันนี้
เชื่อสายนี้ไหมคะ
จริงๆแล้วอ่ะพี่บอกก่อนว่าพี่ไม่ใช่สายนี้แต่ว่าเราไม่ลบหลู่นะแต่
อ่า
ค่ะ
ว่าเรา ไม่ใช่สายนี้แต่เมียเราอาจจะสายนี้
อืม แบบนี้เลย
แต่เราก็คือทำบุญตลอดส่วนมากเราทำบุญตลอด
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็ทุกอย่างอ่ะเราก็จะให้ คือเมียไปไหนเราก็ไปนั่น
อ่า
ไปนะ
อ่ะทำบุญไป
<laughs>
ไปนี่ไปไปนู่นไปไปนู่นไป
แต่ก็
เชื่อแม่
ไปนี่ไป
ถือว่าส่งผลเนาะ
คือชีวิตดี
ส่งผลเหมือนกันใช่
อืม
ค่ะ
ถ้าอยู่คนเดียวก็คงไม่ค่อยไปไหนอ่ะก็คงนอนทำบุญก็กับแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่แจงก็จะบ่อยหน่อยเท่าไหร่
ค่ะขอถามมาเห็นบอกว่าตัวนี้แบบว่า7
แต่อันนี้ก็ดูได้อืม
หลักเลย 7-8 หลักเลย
เจ็ดหลัก
อ๋อก็
เนี่ยตัวเนี้ยฮอนด้าฮอนด้าเนี่ยค่ะ
ยังไง บ้าง
ใช่ใช่ฮะก็ต้องเราก็ไม่รู้ตัวเงินหรอกสุดท้ายมันก็อยู่ที่มันหมดแหละ
<laughs>
ใช่เราก็ได้แต่เต็มที่แบบ ไอโฆษณานี่เข้าแจงกูข
ขอ
อสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ขอจะขอไปของเอาเราไม่
เออเออเออ
ค่ะ
ได้ขอเป็นตังอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นสำหรับเราเลยเนาะช่วงนี้
อืม อืม
ก็ดวงก็ถือว่าดวงช่วงนี้ก็หลังโควิดมามันก็ดีอ่ะดี
แต่เห็นบอกว่าตอนโควิดก็หนักนะมีแบบงานวันแบบว่าเดือนละงานอะไรเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เดือนละครั้งอืม
ใช่ใช่ก็มัน
อืม
เราก็ ต้องอยู่ให้ได้
อืม
ต้องอยู่ให้ได้ถ้ามีงานก็มีงานให้ทำก็ทำให้มันเต็มที่ทำให้มันสุดๆไม่มีก็ต้อง คือตอนนี้ก็คือที่แจงบอกก็คือเก็บเงินไว้
อ่า
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
เพราะไม่รู้จะอะไรจะเกิดขึ้นอีกอ่ะมันน่ากลัวแล้วอ่ะจากที่เราเคยซื้อนู่นซื้อนี่เราก็
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
ประหยัด
ประหยัด
อืม
นิดหน่อยๆ
ค่ะ
ครับผม
ประหยัดแค่นิดๆหน่อยๆ
ก็ต้องมีบ้างก็ต้องประหยัดไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราคนชอบซื้อ
<laughs> ก็ยังซื้ออยู่ใช่ไหมคะช่วงนี้
ซื้ออยู่
แต่ก็ซื้อน้อยลงว่ากันเถอะ
<laughs> น้อยลง
ครับผมซื้อน้อยลงแต่ถ้ามี
ซื้อน้อยลง
<laughs>
งานก็ซื้อเยอะ
เยอะเขาถามเรื่อง fan meeting หน่อยค่ะเห็นบอกว่า
ครับ
ที่ผ่านมา
คัดเลือกมาแล้วแบบ
ครับ
จากเป็นหมื่นเหลือแค่ 50
ว่านู่นนี่นะเป็นหมื่นเหลือ 50
50 คน
เป็นไงบ้างคะพี่แจ๊ค
ครับผม ก็เราอยากให้เพราะน่าจะเป็นถ้าเอาจริงๆนะน่าจะเป็นแค่ ครั้งเดียวด้วยซ้ำที่จะ
อืม
ค่ะ
จัดเนี่ยเพราะเราไม่เคยจัดเลยไงแล้วเรามีคนเด็กเขามาบอก
ค่ะ
อ่า
เด็กที่ติดตามเราอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าอ่า
เขาบอกว่าพี่เมื่อไหร่พี่จะจัด
ต้องจัด อืม
เมื่อไหร่พี่จะจัดแต่ด้วยความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ ศิลปินที่มีเราไม่ได้ศิลปินป้ายไฟขนาดนั้นนะนึกออกปะเราก็เลยตีตัวเองไว้ว่า
อ่า <laughs>
โอ้ยแจงมันมีคนมาเหรอวะบ้าปะเนี่ย
อืม
แจ๊ด ให้เขาลองให้เขาดู
เอาลองดูก่อนอืม
เพราะมีเด็กที่ติดตามเราก็ส่วนหนึ่งก็เลย แต่ถ้าขอ50 คนเพราะแจงบอกช่วงนี้ด้วย
อืม
อ่าสถานการณ์
สถานการณ์ด้วย
สถานการณ์ด้วย
แล้วก็ดูแล ง่ายด้วยแล้วก็ อยากให้เขา exclusive จริงๆอ่ะ
ค่ะแต่เห็นบอกว่าวิธีคัดเลือกก็ดูแปลกตากว่าคนอื่นแบบส่ง
Exclusive ดูแบบว่าใช้จากคลิปไม่จากการพิมพ์
คลิปวิดีโอยังไงคะแจ๊ค
ใช่ส่งคลิปเพราะว่าเรากลัวอะไรรู้ว่าเรากลัวว่า เพราะว่าที่เนี่ยอันเนี้ยมันไม่เหมือนคอนเสิร์ต
อ่า
ค่ะ
คอนเสิร์ตคือเขาก็มาดูอย่างเดียวแล้วเขาก็กลับ
อ่า อ่า
แต่อันเนี้ยการทำครั้งเนี้ยมันเขาได้ทัชกับเราจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
เราลงไปอยู่กับเขาเราคุยเรานู่นนี่นั่นที่มันแบบที่เขาไม่ได้
ค่ะ
จากเราแบบที่เขาไปดูคอนเสิร์ตปกติ
อืม
ก็เลยกลัวว่า เราเลยส่งคลิปมาเพื่อคัดคนว่า
อ่า
เรามองหน้าเรามองตาเรามองการพูด
อืม
ที่อยากมาเนี่ย
เราสื่อได้เลยเหรอ
มา
อืม
พี่รู้ไม่รู้พี่รู้สึกได้แล้วก็ทีมให้ทีมเป็นคนสกรีนว่า
อ่าอ่าอ่า อืม ทีมช่วยกัน
อา
คนนี้ทรงไหนคนนั้นทรงไหนเพราะเรากลัวว่าหนึ่งคนถ้าทรงมาแบบ
หลอกๆแกล้งๆอืมอืมอืม
เลอะเทอะนี่
เดี๋ยวต้อง
เลอะเทอะแล้ว
ต้องดีดออกต้อง
มาตีกัน
ใช่
ดีดออก
<laughs>
เพราะงานนี้ให้จริงๆ
อา
ให้จริงๆไม่ได้ ถึงแม้มีสปอนเซอร์
อืม
ค่าใช้จ่ายก็เข้าตัวจริงๆเพราะว่า
ค่ะๆจริง
ตั้งใจที่จะให้จริงๆตั้งใจจะทำจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ได้
ๆแล้วกลัวอีกคนที่แบบตกรอบเขาเสียใจไหมเขามีมาวีนหลังไมค์มีอะไรในโลก
อืม
social ไหม
ก็ ไม่รู้ไม่ได้อ่านแต่ว่าทีมงานก็ดูให้แต่ว่าเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นการเริ่มต้นอันนี้เป็น
ก็ดูให้
meeting นะน่าจะเป็นครั้งเดียวแต่คงจะมีอีกทีก็นานเลยอะ
ค่ะ
รอบหลังก็อาจจะเป็นจัด
เยอะๆ
มีอีก
คอนเสิร์ตเองแต่เป็นคอนเสิร์ตนะ
ใหญ่อืม
เป็นคอนเสิร์ตเลยแล้ว
รอบนี้
อืม
ถ้าคอนเสิร์ตเงี้ยไม่ต้องมาเลือก
อา
อ่า
ละมาเอาตังค์มาให้ก็พอ
มาหมด
<laughs> หมื่น
<laughs>
ตัง
คนก็ไหวใช่ปะ
เหมือนคนก็ว่า
ไหวอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อืมก็แปลว่ามี project แล้วสิแปลว่ามี plan แล้ว
ประทับใจไหมอืม
ก็หลังจากทำอะ
อ่า
หลังจากทำ meeting นี่แหละหลังจากทำ meeting นี่แหละแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เราก็ทำกันได้นี่หว่า
อืม
ก็นั่งคุยกับแจง
อืม
ค่ะ
ว่าเฮ้ยลองทัวร์คอนเสิร์ตไหมแต่ว่าเป็นทัวร์ที่เราสร้างขึ้นเองอ่ะไม่ใช่ทัวร์ที่เราถูกจ้างไปอะไร
อืม
อ่า
อย่างเงี้ย ใช่
ประทับใจอะไรส่วนไหนของแฟนคลับที่ทำให้เราครั้งนี้เลยจนถึงเราจะต้องจัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
มันแต่รอบนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตแหละเป็นคอนเสิร์ตที่แบบ
อ่า
ทีนี้ก็จะเป็นคนที่ทั่วไปที่เขาอยากมาดูแล้วหมายความเนี้ยแต่ว่าอันที่ครั้งนั้นเป็น
อ่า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 
meeting ก็คือเราอยากให้คนที่เขารู้สึกกับเราจริงๆอ่ะยังรู้สึกกับเราจริงๆอ่ะที่ไม่ได้เห็น
อืม
ที่อยากให้คนที่มาเขาไม่ได้เห็นแค่เปลือกเราอ่ะอยากให้เขาเห็นเนื้อเราด้วยอ่ะอะไร
เห็นว่าแฟนคลับเขาทำเซอร์ไพรส์ให้เราแบบในวัน meeting อะไรเงี้ยอืม
ก็มีฮะเขาก็
อืม
แต่ไม่รู้เซอร์ไพรส์อะไรไม่รู้ไม่ได้เห็นอะไรยังไม่ได้เห็นวีโอตัดต่อเลยครับผมยังไม่รู้เป็น
อันนั้น
ยังไง
แต่ก็ถือว่าโอเคอะเนาะ
คือแบบก็
ใช่ใช่
เออใช่ไหม
เพราะพี่จะถามอีกเรื่องหนึ่งเห็นเปลี่ยน
ฮะ
เป็นลุกมา
ลุคไปเยอะมากจากเมื่อก่อนขอโทษนะแบบไอ้แจ๊สแต่ตอนนี้กลายเป็นคุณแจ๊ส
เขาเรียกว่าไอ้แจ๊สตอนนี้เป็นคุณแจ๊สภรรยาบอก
โอ้ก็ไม่ถึงขนาด
ดูแบบภรรยาบอกมาแบบดูหล่อขึ้นดูอะไร
ภรรยาบอก กลัวสาวๆภรรยาก็กลัวแบบว่าสาวๆ
โอ้ไปเชื่ออะไรมัน
เออก็
ใช
จะรุมอะไรอย่าง
สาวๆ
่
เงี้ยพอ
มาแบบตบแย่งกัน
ก็แบบมีบ้านเล็กบ้านน้อย
ดูกระจกทุกวันนี้เลยไม่ได้ว่าหน้าตัวเองดีอะไรเลยเนี่ยจริงๆว่ามัน
อ่ะแต่ดูดีขึ้นไงคือแบบเหมือนเปลี่ยนลุคแบบดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมเปลี่ยนลุค เพราะภรรยาพาไปทำดีเลยเงี้
ยังไงคะยังไง
ก็ด้วยแหละก็ด้วยก็เอาอีกแล้วไม่อยากขอบคุณมันเหลิงพูดขอบคุณ
ย
มันชอบเหลิงใช่ก็คือ เขาเป็นคนบอกเราเนี่ยบางทีทีแรกก็แย้งนะ
ค่ะ อืม
สิ่งที่มันบอกเราอ่ะเราไม่ชอบ
ค่ะ
อ่า
แต่บางอย่างที่เราลองทำ
อ่า
มันดี
แต่ก็แปลว่าตอนนี้โอเคแล้วใช่ไหมกับลุ
มันดี
กับลุคที่เปลี่ยน
คที่เขาปรับให้
ก็โอเคโอเคก็โอเคแล้วก็คือตอนนี้ก็ ก็เชื่อเมียน่ะเมียให้ทำอะไรก็ ทำหมดอ่ะใช่แต่เราก็จะมีความเป็นเราอยู่บ้างเลย
หมดไปเยอะไหมคะกับการแบบปรับลุคซื้อเสื้อผ้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมดไปเยอะ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวได้
แต่ไปอีกวันนี้ก็ขออีกใช่ไหมได้งาน
ก็ได้เวลา
ได้เวลาของเราแล้ว
ได้เวลา
เยี่ยมก็ต้องเฉิดฉายแล้ว
<laughs>
บางคนสงสัยอันนี้ผมพูดอะไรไม่อายไม่
เออเออเออ
อ่า
อายเลยนะ
ค่ะ
ไม่อายนะเพราะบางทีเงินเราอ่ะเราจะไม่ค่อยพกเงินสด
อ่า
เราจะพกบัตร
เออ
ใช่ไหมแล้วเนี้ยเรามีเพื่อนเป็นนักข่าว
ค่ะอ่า
อ่า <chuckles> นี่ปะคะคนนี้
เขาเป็นคนอยู่เบื้องหลัง
เขาชื่ออะไรอะคะ
ชื่อเอ็มนะ
เขาเป็นคนอยู่เบื้องหลังใช่ไหม
จริงเหรอมันชื่อเอ็ม
อยู่เบื้องหลังทุกเรื่อง
ยังไง
อืม
ผมติดหนี้เขานี่
เจอแล้วนะ
เยอะไหม
เป็นแสนๆนะฮะ
อุ้ยรวยขนาดนั้นเลยเห
อุ๊ย
คนนี้ฮะเป็นกระเท
รอ
เราเจอ
ยที่
กระเทย
แล้ว
คอยหยิบบัตรให้รูดให้รูดให้รูดอีแจงซื้อเลยแจ๊ซื้อเลยแต่เขาเป็นเพื่อนแจงอะไรอย่างงี้
เออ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  เออ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมเป็นนัก
วันนี้ก็จะใช้ของเอ็ม
ครับผมเป็นนักแสดงที่ ยืมเงินนักข่าวเป็นคนแรกได้เป็นคนแรกในประเทศไทย
พี่แจ๊คเราถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายเหมือนว่าจะครบแบบจะครบ100
ไม่หลายคน
วันของพี่โรเบิร์ตอะค่ะ
ครับ
อืม
พวกกลุ่มเขาก็เตรียมตัวกันแล้วพี่
เตรียม
ใช่
มีอะไรทำอะไรยังไงแบบให้พี่โรเบิร์ตบ้างคะ
ก็เดี๋ยว ก็ต้องรอเราก็ต้องรอรวมกันนะเดี๋ยวทีนี้พี่บอลก็ต้องพี่บอลก็จะเป็นต้นโผใหญ่อยู่แล้วก็เคยจะบอกพี่ๆน้องๆอ่ะพี่เดี๋ยววันนี้จะเป็นวันร้อยวันพี่เบิร์ดนะวันนี้จะเป็นนี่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 อะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนแก๊งในบริษัทฮาก็จะเหมือนกัน
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ เตรียมตัว
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แต่เราคนเดียวที่ไม่โดนเนาะที่แบบว่าไม่มาไม่ยังไม่
พี่เบิร์ดไม่มาหาบ้างเหรอ
ที่มา
มาหาคนอื่นเขาโดนกันหมดว่าหามาเยี่ยมเยียน
ไม่มา ไม่มา ไม่มาไม่มา
จริงเหรอ
เราไม่ได้จุดธูป
ใช่
ไม่จุด
ขอเหมือนคน
เราไม่ได้จุดธูป
ธูปเปล่า
อื่นมะ
บอกหรือเปล่าว่าทุกคนจุดธูปบอกกัน
จุดธูปหมด
ผมก็คงอยู่กวนอยู่ของผมไหมผมก็ยังด่าพี่บอลก็ยังอมยังอำยัง
แล้วจะไปจุดธูปเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังอำพี่บอลอยู่เลย นี่มึงว่าเขาไม่เหนื่อยมั้งเนี่ยกินข้าวก็จุดเขามาอ่านรายการก็จุดเรียกเขา
อ๋อจุดทุกรอบเลยเหรอ
ขึ้นรถตู้ก็จุดเรียกเขาใช่
อืม
พี่แจ๊คแต่มันมีกระแสในทวิตนะคะบอกว่าเหมือนแบบพี่โรเบิร์ตไม่อยู่แล้ว
นะฮะ
แล้วก็การ
แบบรายการเรามันดูดาวๆลงมันดูไม่ฮามันดูอะไรแบบนี้พี่
มันดูแบบ
ก็ต้องแล้วแต่เขาจะคิดนะอันนี้เราห้
อ่า
อืม
ามจิตใจคนคิดไม่
อ่า
ค่ะค่ะอืม
ได้นะแต่ถือว่าเราก็ทำเต็มที่อ่ะเราก็ทำให้เต็มที่เพราะว่า
เรามีเหงาเงาไหมแบบ
มีเหงาเหงาไหม
หมีมัน
เพราะแบบ
มีอยู่แล้วเหมือนคนมันเคยอยู่
แล้วนี่จะตัวชงกันกับพี่โรเบิร์ตกันใน
ตัวชงรับกันส่งกันอะไรเงี้ย
ก็คนอยู่ด้วยกันนะมันแล้วที่สำคัญมัน
อืม
เป็นกลุ่มก้อนที่ชัดเจนแล้วอะคนดูเขาก็ติดภาพเพราะ
อ่า อ่า
กลุ่มนี้ไปเลย
รวมไปแล้ว
ใช่เพราะยิ่งติดภาพหนึ่งคนหายไปไม่ได้เลย
อืม
อ่า
หนึ่งคนหายไปมันไม่ได้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แค่พี่เบิร์ดนะ
อือหือ
บางทีพี่บอล แต่พี่บอลยังไม่เคยขาดบางที
ไม่ว่าง พี่นุ้ย
นักคอมขาด
พี่นุ้ยขาด
พี่นุ้ยขาด
อืม
แจ๊ดขาดอืม
เราขาดอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีมันจะใช่มันเขาเรียกว่ามันไม่เต็มที่
มันดูเงียบๆค่ะ
อ่า
มันไม่เต็มที่ใช่
อืมพี่เห็นแบบบทเรียนอย่างพี่โรเบิร์ตแล้วที่แบบว่าทำงานโหมงานหนักมากเลยแ
ก็จะ
อืม
บบเจ็บไข้ได้ป่วยกลัวบ้างไหมคะตัวเรา
กลัวไหม
กลัวตั้งแต่พ่อแล้วกลัวในสมัยพ่อแล้วมาเห็นพี่
อืม อ่าอ่า
ค่ะ
เบิร์ด
อีกคนนึง
คือใช่ก็พี่บอลเขา ให้เปิดหน้าตอนพี่เบิร์ดเสียวันแรกเปิดเห็นกันเราก็ยิ่ง
อืม
รู้สึก มัน นะมันไม่จีรังนะทุกอย่างมันก็จริงเงินทองมันหาได้สุขภาพมันหาไม่ได้ก็เข็นมาเนี่ยตั้งแต่กลัวมาตั้งแต่เรื่องพ่อแล้วก็จดเดี๋ยวนี้ก็คือ
อืม อืม
อาจจะไม่ได้ รักสุขภาพมากมายแต่ก็คือรักตัวเองมากขึ้น
อืม จะดูแลตัวเองมากขึ้นไม่โหมนานเงือบเกินไปใช่ไหมพี่
อะไร ก็ โหมอยู่นะแต่ว่าเราก็แบบ
<laughs> ยังไงคะ
แต่ไม่แต่ว่าถ้าใน
ยังไง <laughs> อ่า
ไม่แต่คิดเอาไว้แล้วแต่คิดเอาไว้แล้วว่าถ้าสมมติว่า
อนาคต
ลูกเรียนเริ่มแบบเขาเริ่มดูแลตัวเองได้คงจะแบบ
ดีขึ้นอ่ะ
ปลีกวิเวกตัวเองไปแบบ
อ่า
ค่ะ
ที่ไหนสักที่
ที่สักที่หนึ่ง
ใช่สักที่นึงไปเปิด
อืม
โฮมสเตย์เปิดนู่นนี่อันนี้จริงๆแบบไม่อยู่
พักผ่อนเลยเหรอครับแบบ
พักผ่อนเลย
คือไม่อยู่
ไม่เอางาน
ใจไม่คือจะไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะใช่
อ่า อ่า
ออกจากวงการเลยเหรอพี่ถึงก็ออกจากวงการเลยไหม
ฮะ แต่ท่านต้องมีตังค์ส่วนหนึ่งก่อนนะ
อ่า <laughs>
ใช่
เออถึงจะออกได้
ใช่ใช่ต้องมีตังค์ส่วนหนึ่งก่อนตังค์
ครับ มีคนท้าอยากให้พี่ไปเทนไฟเทน
เป็น เป็นประเด็นกล้าไหมคะพี่
อืม
กล้าไหมเหรอ
แล้วต่อยกับแตงไทยเขาบอก
อืม
อะไรนะ
แล้วต่อยกับ
แตงแทง
ให้
แตงไทย
ไทย
คุณไปต่อกับลูก <laughs> คิดอะไรอยู่ โอ้ไม่ไหวหรอก
ขึ้นไหวไหมพี่ถ้าแบบขึ้นจริงๆแบบมีคนมาท้าตามเพราะว่า
ขึ้นไหวไหม
ไม่ไหวแต่ถ้า ตอนนี้ไม่ต้องทำงานนะแต่ถ้า
ถ้าอาชีพแบบ500,000 ไฟหนึ่ง
ถ้าสิ ล้านหนึ่ง10 ล้านเงี้ยเอาปะ
เออเพราะเขาฟีแบบเงินให้อาชีพ
มีแต่เฮียบุญเลี้ยงเท่านั้นนะที่ทำแบบนั้นปัจจุบันนี้หายากนะ
เกี่ยวคนเรือ
ไม่แต่ถ้ามีเวลาให้จริงถ้ามีเวลาจริงๆอ่ะถ้ามีเวลาจริง
ถ้าเอาใช่ไหม
เอาปะ
อ่า
เอา
กับใครอยากต่อยกับใคร
อยากต่อยกับใคร
ฮะ
เอาแต่ใครที่แบบคิดไว้
เอ็ม
ก็จากต่อยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดไป
อย่างเงี้ยครับพี่
ไม่เอา
แล้วเนี่ย
ต้องจุดธูปหลายๆดอกอ่ะ
เดี๋ยวพี่บอล จุดธูปเรียกพี่เบิร์ดมาต่อย
เฮ้ยพี่เบิร์ดหนูขอโทษนะคะ
ครับผมไม่เป็นไรเล่นกันได้สนิทกัน
อ่ะฝากหน่อยแล้วกันครับพี่
อาปาก
ครับ
ฝากผลงานหน่อย
อ๋อ